เทศกาลสงกรานต์วันไหลบางแสนกันหน่อยค่ะ เริ่มขึ้นนะคะ ตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เมษายน แล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองแสนสุขกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีด้วย จริงๆอ่ะเขาย้ำว่าเป็นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมนะ
อืม
แล้วจุดที่น้องเมื่อสักครู่เต้นเนี่ยคือทางลงหาดบางแสนเลยนะคะ
ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูความจริงดูงานแบบนี้เออมันค่อยเป็นสงกรานต์บ้านเราหน่อยไหมอ่ะการก่อทรายพระทรายวันไหลอย่างเงี้ยค่ะ
อา
สวยงาม ชาวบ้านหน่วยงานต่างๆ ร่วมแข่งขันกว่า หกสิบ กอง ยาวตลอดแนวชายหาด แล้วเดี๋ยวจะมีการประกาศตัดสินหาผู้ชนะกันวันนี้
ครับ
นี่แหละสงกรานต์แบบนี้ที่เราอยากเห็นไหมใช่ไหมเออน้องอาร์มีลูกเล็กเราก็อยากให้ลูกเราโตมาแล้วเห็นนะวัฒนธรรมแบบนี้ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเอาภาพนี้สิคะ
ซอฟต์พาวเวอร์ อา เหเห็นภาพนี้หรือว่าภาพคลิปเมื่อกี้นะครับ เอาภาพนี้สิ เออตกใจเลย
ลูกคุณเป็นผู้ชายด้วยนะคะน้องอาร์ม
เออ <chuckles>
เอออ่ะนอกจากนี้จากกิจกรรมต่างๆนะคะก็จะมีกีฬาพื้นบ้านเด็กๆเคยเล่นไหมชกมวยทะเลอ่ะ
อา อ๋อนี่
เออ
คือไม่ได้ชกกันเอาแบบบาดเจ็บนะ
ไม่ไม่ไม่
เอาแค่ให้มันตกลงมาหรือหล่นลงมาก็แพ้แล้ว
อ่ะถูกต้องสนุกสนุกกันไปนะคะแล้วก็การเล่นน้ำสงกรานต์วันไหลเนี่ย <laughs> ปรากฏว่าก็มีทั้งคนในพื้นที่นอกพื้นที่มาเล่นน้ำกันเยอะเลยนะคะ
ครับ
เอาจริงๆก็รถติดหน่อยแต่หลายคนก็บอกว่าเอาช่วงนี้ต้องทำใจว่าสนุกอ่ะคือติดตั้งแต่ถนนสายสุขุมวิทยาวไปถึงลงหาดบางแสนนะคะอ่ะก็วันไหลบรรยากาศก็สนุกสนานเดี๋ยวยังมีพัทยาอีกนะ
เออ อืม ใช่ครับ แล้วก็ต่อสงกรานต์พระประแดงกันต่อด้วย แต่เห็นภาพบรรยากาศวันไหลที่บางแสนแบบนี้แล้วย้อนกลับไปคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานวันไหลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี
<laughs> ใช่
สองสี่เจ็ดห้า นะครับ เป็นการฉลองการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกกันติดปากว่างานฉลองสันติภาพ
ค่ะ
อ้าว นี่แหละ